คุณกำลังเห็นคลิปนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน วันนี้นะมีกำลังใจดีๆค่ะ ชีวิตวันนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร และเราจะทำอย่างไรให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ กำลังใจดีๆแบบนี้จะส่งให้ทุกคนในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่เห็นไพ่ใบนี้อยู่ วันนี้เป็นวันที่เรานั้นจะได้ข่าวดีในหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความสำเร็จที่เรารอคอย การเงินที่ติดขัด รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าใครเห็นไพ่ใบนี้ค่ะ ในไพ่ใบนี้มีทั้งดีและมีทั้งที่เราต้องระวัง นั่นคือถ้าเมื่อไหร่ที่เรายึดมั่นในความดี ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีกำลังใจที่ดี สิ่งต่างๆจะให้ผลค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เราแค่เพียงมุ่งมั่น ซื่อสัตย์ในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อใจในตัวเอง ความดีต่างๆที่คุณทำมาจะให้ผลอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์ เราใช้ความโกรธในการนำชีวิต เราใช้ความแค้นในการที่เราใช้ชีวิต สิ่งนั้นก็จะให้ผลเช่นกัน ฉะนั้นไพ่มีสองด้านเสมอค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำสิ่งที่ดี รับรองค่ะว่าสิ่งนั้นจะให้ผลอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าใครติดขัดอะไรนะคะ สามารถบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณได้ค่ะ เพราะอย่างน้อยกำลังใจแบบนี้จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่ยึดเกาะ ให้เรานั้นมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อได้ค่ะ ที่สำคัญถ้าหากว่าใครอยู่ในศีล สวดมนต์ไหว้พระภาวนา และช่วยเหลือทนุบำรุงพระศาสนา ท่านท้าวเวสสุวรรณจะคอยปกป้องคุ้มครองค่ะ เพราะหน้าที่ของท่านนั้นคือดูแลพระพุทธศาสนาและบุคคลที่นับถือและปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ยินดีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณเห็นแล้วความโชคดีจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ